สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ มาพบกับช่องพัตตาพากินพาเที่ยว เหมือนเดิมนะคะ วันนี้ก็จะพาไปซื้อ กับข้าวที่ตลาดหน้าบ้าน ไปกันเลยค่ะ นี่นะคะ ตะกร้าคู่ใจ ไปค่ะ ไปตลาดกัน แล้วเราก็เดินทางไปตลาด ตลาดอยู่ใกล้ๆนะคะ หน้าบ้านเดินไปก็ถึง มองเห็นละ นี่นะคะออกมาก็เจอเลยตลาดหน้าบ้าน วันนี้ก็จะมาหา กับข้าว เดี๋ยวจะไปดูถุงเท้าให้ น้องอินก่อน กับข้าวเยอะค่ะตลาดนี้ อร่อย มีให้เลือกมากมาย แล้วเราก็จะไปดูถุงเท้าก่อนเลย แล้วเราก็จะไป โซน ข้าว เราจะไปโซน เสื้อผ้าก่อนนะคะ ไปดูถุงเท้าให้นักเรียนก่อน ถึงจะไปดู กับข้าว นะอ้วนมาไหมเนาะถุงเท้า ไม่มี ป้าเก่ง เอาถุงเท้านักเรียนหน่อย
59 2 ตัว 100ครับ
นี่นะคะ เราก็มาเลือก เจอแล้ว อันนี้ น่าจะอันนี้ อันนี้เท่าไหร่ป้าเก่ง
คู่20ครับ
เอาหมดนี่เลย ป้าเก่งหนูเอาอันนี้ เดี๋ยว พร้อมเพย์นะคะ นี่นะคะได้แล้วถุงเท้านักเรียน นี่เอาแพ็คหนึ่งเลย เท่าไหร่
ที่ไหนเรียกอะไรครับที่ไหน
พร้อมเพย์นะป้ากิ่ง อันนี้เท่าไหร่
180
นี่นะคะเราก็จะมาทำการจ่ายเงินผ่านพร้อมเพย์ เดี๋ยวไปจ่ายเงินกันเลยก่อนนะคะ นี่นะคะหลังจากที่เราได้ ถุงเท้าเรียบร้อยแล้วเราก็จะไป โซนอาหารนะคะไปซื้อกับข้าว วันนี้ก็กะว่าจะทำเมนู ผัดกะเพราไก่ เดี๋ยวเราไปซื้อไก่กันก่อนเลยนะคะอันดับแรก นี่นะคะบรรยากาศ ตอนเย็นตลาดนัด คุณสมบัติ หมู่บ้านเด่นชัยซอยมังกร นี่ไงเจอร้านไก่แล้ว เดี๋ยวเราไปซื้อไก่ มาแล้วร้านไก่ ใช่ นี่นะ ไก่ นี่ถึงแล้วขออนุญาตถ่ายคลิปทำ YouTube <laughs> เอาไก่ เอาไก่ เอาตัวหนึ่ง ไข่เฮ็ดละโงกบ่อ่ะซ้ำให้เลยแน่ เอาชิ้นน้อยๆเด้อบ่เอาใหญ่ เดี๋ยวก็ได้ไก่แล้วเนาะ ใบกะเพรามีบ่จ้ะ เอาใบกะเพราได้บ่เอาหัวขาก็บ่เอา จ้ะบ่ใส่จ้ะเอาตะกร้ามาอยู่ ใส่ตะกร้านี่เรามีตะกร้ามา เดี๋ยวเราก็รอไก่เดี๋ยวให้น้องเขาสับไก่ให้แป๊บหนึ่งนะคะโอ้นี่ เห็ดละโงก จักบาทก่อนนั่ง120เห็ดละโงก เดี๋ยววันนี้เอาเมนู ผัดกะเพราไก่ก่อน นี่นะ นี่รอน้องสับให้ วันนี้เอาเมนูผัดกะเพราไก่ก่อน เดี๋ยววันหลังเขาว่าเมนูใหม่ <laughs> อ๋อได้ละ เดี๋ยว ระหว่างรอน้องสับไก่ โอ้นี่ปลาสดๆนะพี่น้องดูได้นะใคร อยู่ซอยเนี้ยแวะมาซื้อได้ปลาสดมาก มาใหม่ๆสดๆอาหารอีสาน อาหารพื้นบ้าน มาอุดหนุนน้องก็ได้ อันถั่วนี่จักบาทกะละ เออเอาอันนี้นำ เอาไปแก้มผัดกะเพราไก่ ได้ละ3 รายการ4 รายการ น้องเขาตับให้เรียบร้อย ไปก็ผัดได้เลย
นิ้วยานะนิ้วอ่ะ
นิ้วไม่เอา <laughs> นิ้วไม่เอา <laughs> น้องสับเก่ง น้องสับมานานละ จักบาทกะลาทั้งเบิด กะเพราถั่วแล้วก็ ถั่วด้วย หนึ่งกำหนึ่ง ไก่น้ำ พร้อมเพย์จ้ะ เดี๋ยวขออนุญาตจ่ายตังก่อนนะคะ หลังจากเราได้ไก่แล้วเราก็จะไปซื้อผลไม้ต่อนะคะ ตึ๊ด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 เราไปหาผลไม้กัน นี่เจอแล้วร้านผลไม้ ดู วันนี้มีแตงโม วันนี้มีแตงโมอุ้ยลำไยลูกใหญ่ ลำไย
เลือกได้จ้าเลือกเลย
เอานี้ครับ
เลือกเลยจ้ะพี่ ถุงนั้นนะหยิบใส่ได้เลยพี่เบอร์เดียวกันแหละพี่
นี่นะคะแตงโมลูกใหญ่มากเอ้ยลำไย ลำไย ได้ละลำไย
55 บาท
ครับแล้วเอาแตงโมด้วยลูกหนึ่งเป็นเท่าไหร่ครับ
จ้า แตงโมลูกหนึ่งก็เป็น115 บาท
โอเค
ตัวนี้55 ร้อย
โอเคครับ ไม่ต้องใส่ครับเดี๋ยวมีไม่ต้องใส่ ไม่ต้องใส่ถุง นี่เนาะได้แล้ว เป็นเท่าไหร่นะครับ
เป็น115 บาทจ้ะ
115 บาทโอเคครับเดี๋ยวจ่ายพร้อมเพย์
ถุงไหมพี่ใส่ได้เลย ใส่
นี่นะคะแล้วเราก็จะมาทำการจ่ายเงิน บ้าน การสแกนพร้อมเพย์ขออนุญาตจ่ายเงินก่อนนะคะนี่นะคะเราได้ของครบแล้ว เราก็จะเดินทางต่อไปหาขนม ไปกันเลยค่ะ น้ำอ้อยก็มี น้ำอ้อยสดๆเย็นชื่นใจ ปลาเผาก็มี เผากันใหม่ๆสดๆร้อนๆใครผ่านไปผ่านมาก็มาอุดหนุนได้นะคะ ตลาดนัดคุณสมบัติหมู่บ้านเด่นชัย อยากได้มะพร้าวเดี๋ยวเอามะพร้าวด้วย เมื่อวานซื้อไปหมดแล้ว ยังไม่หาย หิวไม่หายอยากยังไม่อิ่มเอาอีกเอาใหม่นี่ เอามะพร้าว3 ลูกครับ หลอดไม่เอาครับ พร้อมเพย์ครับ เดี๋ยวขออนุญาตจ่ายตังค์สักครู่นะคะ เรียบร้อยเราก็ได้มะพร้าวแล้วเราก็จะไปดูขนมต่อ ไปกันเลยค่ะ เอาลูกชิ้น ลูกชิ้นอร่อย ร้านนี้ เอาลูกชิ้น30ค่ะ ผสมนะคะราดเลย พ่อค้าพิวมาก อร่อยค่ะ น้ำจิ้มอร่อยมาก แนะนำร้านนี้ ราดเลยค่ะ กินอะไรอ่ะ นี่แล้วเราก็ทำการ สแกนจ่ายเงินได้เลย ไม่ต้องใส่ค่ะ ไม่ต้องใส่ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวจ่ายพร้อมเพย์นะคะ นี่นะคะ หลังจากที่เราได้ของครบแล้ว เราก็จะเดินทางกลับ ไปกันเลยค่ะ It's คนเริ่มมาจับจ่ายใช้สอยกันแล้วนะคะ คนเยอะเลยวันนี้ มาหาของกิน หากับข้าวของกินของใช้ นี่ หมูต้มร้านนี้อร่อย แวะ อร่อยมาก นี่ มาเลือกซื้อกันได้นะคะ อร่อยอร่อยทั้งนั้น ตลาดนัดเด่นชัย ซอยมังกร แล้วเราก็ได้ของครบ ก็เดินทางกลับกันเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ใกล้ๆ ใกล้บ้าน กลับแล้วค่ะ ได้ของเต็มตะกร้าเต็มไม้เต็มมือเลย ก็จะมาซื้อหน่อยเดียว ได้เต็มเลย นี่นะคะ ถึงแล้ว ถึงทางเข้าบ้านแล้ว แล้วก็มาถึงบ้าน หนักเลยวันนี้ ได้เยอะเลย 2 วัน น่าจะหมด นี่ ได้แล้ว เต็มตะกร้าเลย เต็มไม้เต็มมือเลย นี่นะคะ หลังจากที่เรากลับจากตลาด มาถึงบ้านก็ขอกินก่อน เนื่องจากหิวมาก กองทัพต้องเดินด้วยท้องก่อนที่จะทำงาน เดี๋ยวลองท้องด้วยลูกชิ้นร้อนๆนะคะ อร่อยมากลูกชิ้นเจ้านี้แนะนำใคร ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาอุดหนุนน้าเขาได้ อร่อย น้ำจิ้มเขาอร่อยมาก นี่ลูกชิ้น อร่อยมากน้ำจิ้มเจ้านี้ กินก่อนลองท้องก่อน กองทัพต้องเดินด้วยท้อง อร่อยน้ำจิ้ม สั่งน้าเขาแบบผสม อร่อย นี่นะคะหลังจากที่เราล้างทำความสะอาดแล้ว แล้วก็จะมาทำการผัดกันเลยนะคะ เนี่ย ใส่ น้ำมันไปหน่อยหนึ่ง แล้ว เมนูผัด กะเพรานะคะผัดกะเพราไก่ ตามหลักเขาจะ ใส่พริกตำกระเทียมใส่อันนี้วันนี้จะ ใส่พริกแกงนะคะ อยากกินแบบนี้วันนี้ นี่นะคะแล้วเราก็ใส่พริกแกงลงไปเลยเราทำการใส่น้ำมันไปแล้วนะคะ น้ำมันใส่นิดหน่อย พริกแกงใส่ลงไป ประมาณนี้ พริกแกงนี้เราซื้อมานะคะ ซื้อสำเร็จมาเลย เผ็ดมากร้านนี้ใส่แค่นี้พอ เดี๋ยวเราก็จะทำการผัดให้มันหอม สวัสดีค่ะ นี่นะคะหลังจากที่เราผัดพริกได้ที่แล้วเอา ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยเมื่อกี้ โทรศัพท์มีปัญหา เนี่ยหลังจากที่เราผัด พริก ได้ที่เราก็นำไก่ลงมาผัด ผัดพริกหอมได้ที่แล้วก็นำไก่ลงมาผัด แล้วเราก็จะทำการปรุง ใส่เครื่องปรุงที่เราเตรียมไว้ ก็จะมี รสดี ผงนัว น้ำตาลนิดหน่อย ส่วนน้ำปลาไว้ใส่ทีหลัง เราก็จะผัดให้เข้ากัน ผัดได้ที่แล้วเราก็จะใส่น้ำ ทิ้งไว้ให้มัน ให้จนไก่ทิ้งไว้จนไก่สุก เรากลัวไก่ไม่สุกนี่นะคะ
โอ้
ใส่น้ำประมาณนี้เลยจ้ะ เร่งไฟแรง ให้ไก่สุก
อันนี้คือเมนูอะไร
ผัดกะเพราไก่
กะเพราไก่
พริกแกง ผัดกะเพราไก่แต่ใส่พริกแกง
ผัดกะเพราพริกแกง
<laughs> ก็อยากกินแบบนี้วันนี้ ผัดกะเพราไก่แต่ใส่พริกแกง คนเรา เมนูผัดกะเพราพริกแกงไก่บ้าน หลังจากผัด ให้เข้ากันแล้วก็ใส่ใบกะเพราลงไป เป็นอันเสร็จสิ้น ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟ
ที่ลงจานบ่ล่ะ เรียบร้อยใส่จานพร้อมเสิร์ฟ อย่า โอ้ยเนาะ แซ่บแซ่บ มาเด้อพี่น้องกินข้าวแลงนำกัน ไก่บ้านผัดกะเพราแซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บยั่วๆ เสิร์ฟคู่กับ
อืม
ถั่ว
ยิ้มหน่อย
เสิร์ฟคู่กับถั่ว ที่บ้านเรียกถั่วข้าง ที่อื่นเรียกอะไรไม่รู้
ควันฉุยเลย
โอ้ควัน ควัน มันจะปิว เอาไว้ใส่ขยะ อันนี้เสียดาย ติดกระทะเอาข้าวไปคลุก อร่อย ทำไมมันมืดจังเหมือนมืดจัง
ไม่ต้องจัดได้ไหม
เอาจัดละในตัว เดี๋ยว คำแรก กินกับข้าวจะเป็นไงเข้ากันไหม
ไม่มีสัญญาณอะไรออกมาเลย
อร่อย อร่อย
ข้าวผัดหรือว่าไอ้นี่อร่อย
อร่อยอร่อยมาก คุณ เป็นไงบ้าง ยังไง
อร่อย
ไหน เมนู ผัด กะเพราไก่บ้าน
กินกับข้าวอร่อย
นี่ มาเด้อข้าวแลง เอา
อืม
<laughs> แซ่บแซ่บหลาย <laughs> สิได้เพิ่มข้าวอีกบ่มื้อนี้ <laughs> สิได้เพิ่มข้าวอีกบ่คาดว่า